อันนี้เนาะ เออพี่น้องเอ้ย เมาแล้วเนาะแนวมันเนาะ <laughs> ตรงเลยกับฟืนกับไฟเนี่ยเฮาย่าน
เอากระจกไฟตึกมา
ฮะ
ไฟตึกมาเลย
จบมาเจ็ด
จบไฟตึก
อ๋อไอ้เคยกับไฟมาก่อนบ่ อ๋อ ซัพพอร์ตเนาะแต่เนาะ เฮานี่บ่กล้าเฮาย่านถ้าเป็นไฟพวกจุดกองขี้ สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเลย อ่ามาพบมาพ้อกับบ่าวยาวอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะอ่าต่อจากคลิปที่แล้วพี่น้องเลยหลังจากที่ สร้างเพิ่น เข้าฟืนเข้าไฟเรียบร้อยเนาะ มาเป็นได้ไรพี่น้องเลยอัปเดตเรื่องไฟเบิ่งเพิ่มเติมอีกพี่น้อง สิเป็นได้ไรพี่น้องเลยเอาจังไรก็ไปเบิ่งไปชมแต่ก็เออนึงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุศลสุขคนนะพี่น้องเด้อจังใดก็ไปหับไปชมไปยินดีน้ำเพิ่นเรื่องฟืนเรื่องไฟแล้วก็ ต่อไปก็แม่นเรื่องเงินเรื่องซ่านเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยตอนนี้ก็ทางน้องแพรวพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวสิเดินทาง เมื่อก่อนภาษาเนาะ ทางลุงเฮิมกับบ่าวบุญสิไปส่งแล้วก็เมื่อเลยภาษาเนาะเมื่อนำกัน สามคนบ่ โอ้ สบายดีน้องแพรว
สวัสดี
กลับแล้วบ่
โดยกับแบบเมื่อสักเครื่องมีเครื่องซัก
เมื่อสักเครื่องอ๋อ เพราะว่าเรายังพักอยู่พุ่นอยู่เนาะ
โดย
นี่เรามาซื่อๆทางลุงเฮิมกำลังสิเมื่อส่งพี่น้องเอ้ย
บอกว่าหลานกาหายลำลังแช่ๆเจ้าว่ะ
<laughs> อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนเพื่อนน่ะ
อยู่แถวแขวงสะหวันนะเขตบ้านฮวงใต้พู้นแหละ
นี่เด้ทิศอันจะพาหัวเมืองใต้ฮะ
โอ้อยู่เขตสะหวันนะเขตบ่ต้องแพรว่าที่
ที่จะ ออกมาจากตลาดเนาะนี่
มึนตึบเลยกี่นี่
ออกมาจากตลาดนี่
หาสะหวันนะเขตบ้านฮวงใต้
นี่จะพานี่
อันนี้ก็สวรรค์เขตคือกัน
จะพาแล้วก็ขี่ซื้อ
เนาะ
เออ
เลยนี่
อ
ทั้งนี้ก็บ่ไปทั้งนี้ก็บ่ไปซื้อเลยแล้วก็
ืม
มันก็มีฮวงใต้หาฮวงไทย
ไปฮอดรักไผ่ใหญ่ๆมันก็ทางโง่ลงพอดีสุดเลย
โดยโดย
พอดีสุดเฮือนเลยบ่มีทางไปแบบ
เอาเอาเดินทางปลอดภัยได้สมิตู้เด้อ อ่า
เลย ไปลูกไป
โดยโดยไปไปไปเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว บ่ยาว เข้าไปเบิ่งเรื่องฟืนเรื่องไฟแล้วก่อน เนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ย ทางน้องกอยเลี้ยงมาแล้วบ่แบ่มื้อนี้ สบายดีแหละ
สบายดี
เลี้ยงมาเรียบร้อย
เลย
จะหน้าไม่ให้จังหวัดนี่
เอามาให้แม่
ฮะ
เอามาให้แม่
หนึ่งข้าวบ่
โดยยันแม่
โอ้ให้น้ำหลังเพิ่นสิเมื่อประจักบ่
โดย
อ๋อ
ติดแม่เฒ่า
โดย
อีแม่ก็ให้เอามาให้
<laughs> พี่พี่น้องเอ้ยทางนี้ พากันเฮ็ดอีหยังเนาะกับ
ต่อสายไฟให้ลูกชายสากโทรศัพท์เมียน
อ่า น้องอึงโอ้ไล่ไฟปึ๊บแล้วก็
โดย
มีการต่อปั๊บแล้วบ่บัดนี้
โทร โดยโทรหาโทรหานี่นะ
โอ้สบายดีสบายดีน้องอึงกับ
โดยสบายดี
ไอ้น้อยเนาะ
โดย
เอาที่นี่เฮาลืม
โดย
ว่าสิมาให้ <laughs> ผ้าเพิ่น
โดย
<laughs> อันสน้ำนี่
โดย
ลึกใส่บัดเอ้า ปิดคลิปเรียบร้อยยังบ่ได้มอบน้ำให้เพิ่นซ้ำ
โดย
กินก่อนซะ
ใจหลาย
โดย
โดย
อ่า เรียบร้อยน้อย
โดยแม่น
เลย เราเห็นให้เรียบร้อยื
อ ม
เลย
เคยเปิดอยู่บ่น้องอึง เคยเปิดอยู่บ่
เปิดมา
เปิดอันไฟน่ะ
ไป
เฮ้ยเรื่อง
อันลองมึงดูเปิดได้หรือบ่ไอ้
ได้แล้ว
เปิดมึงดูน้องอึงกล้าอยู่บ่
เปิดรถ
มาไปนั่งเลย
ให้เกลือใหม่เข้าไปเป็นกอง
ปึ๊บ ใช่ ไอ้เปิดบ่เป็นบ่สบีขึ้นบัดนี่เนาะ เออพี่น้องเอ้ย เมาแล้วเนาะแนวมันเนาะ
โดย
<laughs> ยกโป้แล้วคักบ่ เยี่ยมเยี่ยมสิเนาะเยี่ยมเยี่ยม <laughs> เออพี่น้อง อันนี้เพิ่นสิเฮ็ด ต่อปลั๊กบ่อ้าย
โดย โอ้ปัก
อ๋อ
ไล่ใส่สากโทรศัพท์
โดย
พัดลม
แม่นยังน้องนุ้ยบ่ดีใจบ่ได้ไฟน่ะ
เพิ่นให้น้ำไม่เท่า
<laughs> หายแล้วไม่เท่าอย่างเมื่อไม่เท่าบ่ อ๋อ ได้ฟืนได้ไฟเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่า เอ๊บโอ้
ไปบอกเลย
หลอดไฟสองหลอดเนาะ
บ้า บ้ายัง
โดย
อ๋อเด้อ มีบอกเบอร์โทรอย่างดีพี่น้องเอ้ย
ไม่เท่าจักหน่อยแล้วก็มาเราเมื่อจักหน่อยแล้วก็มาเลยลูกเอ้ย
<laughs>
ยังนะเอ้า ทั้งยิ้มทั้งเห็ด เอ้าไก่นี่แก
ทางไม่เท่า เพิ่นมาแหละ ไอ้เพิ่นเมื่อแหละเนาะ
โดยเพิ่น
ทางมาบุญนี่ยังเพิ่นเมื่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเพิ่นดู
สบายดีเพิ่นแน่ลูก
สบายดีเด้อน้องนุ้ย อ่าแล้วบ่ได้แล้วน้องนุ้ยเด้อแบบสิเนาะ บ่น่าฮักเลย
โดย
ได้เด้อเราสิบ่เอาขนมให้กินเด้อ
อ่า เออ
แต่หนาเราสิบ่เอาขนมมาตอน
สักหน่อยค่อยเอารถถีบเมื่ออีกคือไก
เห็นโลด เออเรารถถีบเมื่อเลยบัดนี้ บ่ได้รถถีบเลยบัดนี้
โอ้น้องก้อย
เครียดกับเครียดแม่อีนี่เหาะบังไง แบบนั้นว่าขอบอกแบ่งพอ
โดย
เออ เฮาบ่ฮู้
นะ
ดูนู่นจะให้แล้วฮะแม่เขาพ่อลูกจะให้ ไป
ให้บ่ อ๋อ
เอาเพิ่นอยู่นำแม่เฒ่าเลย
ตัวนี้อัปเดตไฟพี่น้องเอ้ย
โอเค
กำลังเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟ
ไปสบายดีเพิ่นเด้อแม่เออเพิ่นจะบอกขนมให้กินเถอะนะ บ่สบายดีเลยจ้า
เฮ็ดดีๆได้อ้ายเอ้ย
แม่นอยู่
แม่นอยู่ดิ <laughs> อันนี้เขาว่าว่าอันกกมะกอกนะเฮาบ่ทันบาบุญซ้ำบาบุญเห็นน้ำรถเพิ่นเขียวเฮ่ออยู่
โดยโดย เยอะเฮ้ออยู่
อ้าวหางานใหม่พอน้องอึ่งอีกแล้วอ่ะ
แบบว่าบ่ได้อยู่แล้วนะมื้ออื่นนี่บ่เป็นหยัง
โดย โห
สบายดี
โดย
ยามนี้ยังสบายดี
โดย
มา
เพิ่นย้านบ่ได้กินขนม
บ่เป็นหยังบ่บุญเราอันไหนอยู่แล้ว
โดย
โดย
เพิ่นก็มาบ่ได้เฮิงเนาะใส่แป๊บเดียวหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย แท้จริงมันก็ ยากคือง่ายง่ายคือยากนั่นแหละ
อืม ดีมกดีใจนำยินดีนำ
โดย โดย
จะใช้งานสำหรับ
ฟืนไฟ
แตกตั้มได้เราอะ
แตกตั้ม เออ
เราตัวให้เด็กน้อยย้าน สำหรับเฮาน่ะบ่ย้านนะ
บ่ย้านหยังได้บ่
อืม
เราก็เฮ็ดกับฟืนกับไฟแต่ก็เอาพอเฮา
อื ม เจ้าน่ะบ่ต้องเฮ็ดเด้อ
เอาเฮ็ด
บ่แม่นว่าเพิ่งพอเฮ็ดแต่เจ้าของสิลองเฮ็ดยามอยู่เรือนซานผู้เดียวบ่แม่นเด้เฮ้ย
บ่ได้ยะ
ยังรู้เท่าบ่ถึงการได้ตัวน่ะ <laughs> เนาะมีฟืนมีไฟแล้วก็ยากขึ้นอีกได้อ้ายบัดนี้กับลูกกับเต้า
แม่น แม่น
ต้องเบิ่งให้ดีได้เปิดปลั๊กฟืนปลั๊กไฟเนาะ
แม่น
รักษายากอยู่เด้ เรื่องฟืนเรื่องไฟกับเด็กน้อยนี่
แม่น
หัวมันสากโทรศัพท์เฮ็ดหยังได้แล้วก็พอ
อืม
เฮาบ่ต้อง
ทุกเทื่อไปสากใช่ซะน้องอันอึง
ออกจากนอก
จ้างเอาบ่
เลย
หรือว่าขอนำเพิ่น บ่มีอันโตอันหัวเสียบบ่ซะอ้ายคือได้แกะตัวนั้น อ้ายคือสิต่อตรงไปซั่นเลย
โดยตอนนี้เลย
อ๋อ
บ่เฮาสิเอามาเสียบอันอื่นไป
ยันมาอยากอยากปลดอยากหยังบ่อยากปลดบ่
บ่บ่
สิไปประจำการเด้อเนาะ เพราะเรื่องฟืนเรื่องไฟนี่ก็พอได้นะบ่ น้อยๆนี่ก็
โดยเนาะ
เพราะแต่เฮานี่บ่กล้าเด้อ้ายเฮาบอกตรงเลยกับฟืนกับไฟนี่เฮาย้าน
เอากระจกไฟตึกมา
ฮะ
จกไฟตึกมาเลย
จบมาเจ็ด
จกไฟตึก
อ๋ออ้ายเคยเฮ็ดกับไฟมาก่อนบ่ อ๋อ ซัพพอร์ตเนาะแต่เนาะ เฮานี่บ่กล้าเฮาย้านถ้าเป็นไฟพวกจูดกองขี้เหงื่อนี่เฮามัก มักจูดเฮาน่ะ <laughs> เฮามักจูดยิ่งช่วงแลงนี่เฮามักเฮาน่ะมักคือกันนะวะ
จกไฟตึกมา
แต่ไฟตัวนี้เนี่ยบ่บ่บ่มักตัวนี้
ได้อยู่อันนั้นก็
อ่า
พอเฮ็ดน้ำจีน จกมาน้ำจีนเลย
อืม
เจ้าเชื่ออยู่บ่
อยู่บ้านเฮานี่บ่
แม่น
อ๋อ
อยู่
อาชีพก็คือว่าเฮ็ดไผเฮ็ดหยังอยู่คือได้มาอั่น เลี้ยงแม่เลี้ยงหยังอ้าย
เฮา เฮาก็ เมื่อยไปเนาะดึงสายฟืนสายไฟ
อื
มันก็บ่คือบ่ได้
มกับมันเสี่ยง
โดยแม่น
ว่าซั่นซะอาชีพนี้เนาะ
โดย โดย เอากระยา
เพราะว่าอ่าเห็นในแบบ ในโทรศัพท์ในคลิปในหยังเนาะที่แบบ อ่าเพิ่นเวลาขึ้นขึ้นไปเก็บสายไฟน่ะ
ตะโหลดสองคัน
โอ้แม่นอันตราย
ถูกไฟช็อตไฟไหม้น่ะโอ้ เด้อ เพราะว่ามันมันหลีกเลี่ยงยากเดะตัวนี้บ่ให้มันอันตรายขึ้นไปนะ อ๋อไอ้น้อยเนี่ยเคยไปเฮ็ดไผมาก่อนเนาะ
โดย
อืม ว้าวบ่ธรรมดาเดะพี่น้องเอ้ยผู้ชายคนนี้ก็ได้ <laughs> อันนี้คือเราสิต่อตรงเลย เรียบร้อย บัดนี้เนี่ยอ่า กระตูบนี่เนี่ยยังไผแน่นอนตอนนี้
ตูบนี่ไม่เท่าห้องกะสิ
เลย ไม่เท่า เจ้าก็ยังกระตูบน้อยพุ่นเด้อติ
โดย
อื
เมื่อละ
ม
เขาก็เสียทั้งนอกพู้นแหละมื้อแลงตัดไม้ตัดตอกมาเฮ็ด
โดย
หาตัดไม้ก่อนโดย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs>
เขา
เหลือสองคนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ บ่จันนี่ก็จังแม่นหาแนวมาให้คักเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
เอาเขาไปเพื่ออะไร
เอาซะบัดนี้
เรียบร้อยแล้วบ่อ้าย
โดย
อ๋
เออเอามันเบิดแป๊บไปเอามาแล้วสิจ้ะ
อ
เอาเอาแนวมาสากลูกแนวมาสากโคมเกมเอามาสาก
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนะบ่มื้อนี้น้องอึ่ง
เต็ม เบิดเพชรเรานะนี่ นี่
ได้แล้ว
นี่ แป๊บหมดเลยพอ
เออเอาสาก
บ้านมาบ่โทรเวียค่ะ
สากบัดนี้ บุญขอบคุณทั้งลุงเฮิมนะ
อ่าโดย
โดย
ขอบใจหลาย
ผมขอบใจเพิ่นหลายๆโดยแม่
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเรื่องฟืนเรื่องไฟเรามา คักปานยังอันไฟหญ้านี่มาใหม่บ่อ้ายนี่
โดยแม่นทางลุงเฮิมเพิ่นเอามาให้
อ๋อ ซื้อมาเพิ่มอีกบ่
โดย แม่น
อ๋อ
ซิวเซลนี่ก็เฮ็ดมา
อันนี้น่ะของอ้ายเองบ่อันที่ใช้ฟืนใช้ไฟนี่
โดย แม่น
โอ้
เฮ็ดมาแต่อันนั้นแหละบ่เฮ็ดเวียก
โอ
โดย้
ที่เจ้าว่าจะไปเฮ็ดน่ะบ่
โดยแม่น
อ๋อ ลักตัดของเพิ่นเทื่อละหน่อยแล้วเนาะ บ่ได้ติ
บ่ได้หลักแหล้วขอนำหัวหน้า หัวหน้าคุมงานว่าให้ก็เอา
โดยบาง
หัวหน้าว่าบ่ให้เราก็บ่ให้
เพราะว่าบางอันบางอย่างเพิ่นอาจจะบ่ได้ใช้ก็มีเนาะ
โดยแม่น
เราก็ขอนำเพิ่น อ่า
ขอนำเพิ่น
โอ้ไก่ขึ้นเที่ยงแล้วเนาะ
โดย
จับไก่มาหว่านดูอันน้องอึ่งจับไก่มาหว่านดิจับข้าวมาหว่านให้ไก่ดู <laughs> บ่ยาวก็เว้าผิดแต่พี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่ามันขึ้นไปซนเทิงเฮือนน่ะ ให้มันหุ่มพึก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 
แปลแล้วว่าเราคนนี้ ตายตายเอาเข่าต้องแข็งนี่เราอะแม่มันเพิ่เข่าไปให้มันกินเลยนะ
อ่า
เอาเข่าแข็งน่ะ มันสิไปเกลือมัน
ได้บ่นอนคักเนาะบ่บุญนี่ก็
เลย ทาง เว้านะเอาให้
น่ะ บ่จัน
เว้า ลุงเฮิม
โอ
ลุงเฮิมลุงเฮิ
เบาลูก
้
มมัดให้
เพิ่ม
หาแนวมักมาให้กันแท้เดิมเฮิมนี่ก็เนาะ
เลย เลย
มักคือกันได้เฮาก็ได้
เนี่ย
นอนในอู่เต้นเต้นอยู่
เด้ของไทย เนี่ย
ของใคร
ของ บ่ยาวมาผาก
โดยกินรถกินรถ
โอ้ยเดี๋ยวว่าของเรา
อันนี้ไก่ตอกไก่นี่ก็ขายได้อยู่บ่อันนี้บ่
เอาเอาเด้อพอ
ได้แล้วเนาะ
อันนี้นะ อ๋อไก่ตอกบ่ เพิ่นว่าไก่ตอกบ่ ไก่ยวง อ๋อ โอ้พี่น้องเอ้ย โดย เรียบร้อยเรียบร้อยเนาะ
ไอ้ต๊อกบอกกินข้าวแม่
ไผบ่กินข้าว
ต๊อก
คือบ่กิน
นะ
อันนี้สิมาเฮ็ดเพิ่มเติมคือหยังอันหญ้านี่
โดยเพิ่นว่า อันนั้น
เพิ่นว่าเฮ็ดจังไง
ทางลุงเฮิม
บ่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 สากก็ได้บ่
เพิ่นว่าให้ต่อออกไปเลยให้เฮ็ดอันนั้น เฮ็ด อันน่ะบ่ยาว
เพราะบ่สากเพราะมันเปิดบ่ได้มันเพเรา บ่สากเพราะสากมันตัวน่ะเต็ม
อืม
เปิดบ่ได้
ตากของก้อนลูก
แบ่หยังมื้อนี้ข้าวแต่เว้นเนาะมื้อนี้
โดยแม่น อันนั้นนะลุงเฮิมเราบอกว่าต่อตูบออกสินะ
ตูบใด
โดย
ตูบพวกแบ่บ่
บ่ตูบอันนี้นะบ่ยาว
มันคือหยัง
เอ้า <laughs> ลำโพงใหม่เพิ่น
เอาได้ใช่ไหม
<laughs> ลำโพงมาโทรศัพท์บ่ ของ
บ่
เอาได้เฉย
อ่า
ลำโพง มาแต่เก่า นี่ เออไปหาสาวผม
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นให้ต่อออกมาใช้ไว้ ไปปูน
อืม ใบปูน
แม่น
ใบเครื่องใบของยังมันเปียก
โดย
อ๋อ
แม่น
อ๋อแม่นแม่นแม่นเพราะว่าอ่าเครื่องของบางเทื่อ
โดย แม่น
บางทีมบางคนในทีมงานนี่อาจจะมีแล้วแต่เอามายังบ่ได้คือเส้นปูนนี่เนาะเพราะว่า
โดย โดยแม่น โดย
มันเปียกพี่น้องเอ้ยมันแข็ง
โดย โดย แบบว่า หลายอย่าง
โดย
ต่อตัวนี้ ต่อตัวนี้แล้วก็ บ่จันให้เฮ็ดตูบให้ทีมงานคือเฮาเว้าแหละโดย
โดยแต่ไม้เฮานี่ก็แต่ไว้หล่นนี่ยังคดได้อถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดไว้เนาะ
โดย ไม้นี่ก็เอาเมียนข้างเฮือน คือเฮือนนะบ่ยาว
อืม โดย แม่นอยู่แล้วตัวนั้นเนาะ
โดย
มันตัวอ่าใหญ่แล้วตัวน่ะสำคัญแล้วตัวน่ะ
แม่น โดย
เป็นตะเติดเนาะเขาเดียวเล็กน้อยเฮ็ด
โดยแม่น
อ้าเตอ เฮ็ดไป กระเพาะขึ้นโอ้ยน้อยก็เป็นกระเพาะบาดนี้
แม่น
<laughs> เออ
เอาล้อมาไว้นี่กว่าลูกซอยพ่อนี่กว่า
น้อยก็เป็นกระเพาะเพิ่น
โดย เอาขอไว้ไม่ก็เด้อ
โดยโดย
เด้อ
อ่าไม่เพิ่นมา อ่า
มาค้ำหัวเสา
ขึ้นนี่ได้พี่น้องเอ้ย
โดยแม่น เออก็ได้ก็แข็ง
อ่ะพี่น้องเอ้ย เก็บเมียนอ่าเคลียร์สถานที่เนาะ
ว่าที่เขาไปตัดไม้อยู่ได้บ่ยาวเลย
โอ้
ไม่ไปทางหลังเลย
โดย
แต่ชื่อกับผมมีเงิน
อื่นนี่มันมาเคิงเนาะ
โวนไว้คอกไก่ลูกคอกไก่
ไปคอกไก่ไปคอกไก่
สะเลย
สะไปเลย
นะ เนี่ยคุณตัว
โอ้ไก่หยาหยาบคักดี
แม่น
เอ้ายังมาเมื่ออยู่บ่
อ๋อตัว
สิมักคักเนาะ โอ้นี่
ต้นต้นบ่ยาวเอ้ย
ฮะ
จักไผผูกหมอเจาะดีจีเนาะ
สบายดี
สบายดีเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเอายาว
ขอบคุญ สายเดียวอีกแล้ว
ไปเดียวอีกแล้ว ทำแล้วยังบ่ได้เมื่ออยู่เฮากันเนาะ
คำยังไม่ได้เมื่ออีกแล้วดิ <laughs> พี่น้องเอ้ย
มาถ่ายหลังพี่น้องกันเนาะ
เหลือสองหนุ่ม
เลย
เนาะคักแต่มีอัน
ใช้รถจักรเจ้าใช้
ผู้ ปะจอดอยู่ป่าผู้
โอ้ยคนละเนี่ยหารถเจ้าเวียนเลยนี่เนาะ
จอบยางมาอยู่ข่อยก็ได้ สิมาฮอดบ้านจังโมงเจ้าบัดนี้
โอ้ยญาติคำอยู่มื้อนี่
ยันคำอยู่เนาะทางออกพร้อมกันพุ่นได้ซะเนาะ
เลย เลย
พี่น้องเอ้ย
คำอยู่มืดประมาณเจ็ดโมงพอแล้วบ่เนาะ
โดย พุ่นแหละจะนอนนอนแรงพุ่นแหละจังสิเมื่อมื้อนี้ก็ได้ เขาบ่นอนพุ่นแหละเนาะ พี่น้อง
ถ้ากินข้าวแลมเราเลยเนาะ
โดย บัดโอ้ปานนั้นได้บ่เฮ้ย <laughs> เอาแบบ อิ่มแล้วนะบ่เอาแบบว่าอิ่มจังตังอยู่ครบแล้วบ่
ไม่อิ่มเลย โดย
<laughs>
เจ้ามาจากโมงเนี่ย
ฮะ
มาจากโมงจ้ะ
ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงโอ้ มาก่อนข่อยว่าเนี่ยเนาะ
ฮอดก่อนอยู่ คือว่าเนี่ยเพื่อส้มนกส้มกา
โดย
ท้องให้ท้องนา มัวแต่ส้มใดก็
มามื้อนี้ก็
ลก
ไฟเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะ
เลย
เอาไฟเข้าเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ได้
จังว่าอยู่อัน รถข่อยตกขุมเพียงอันหัวเข่าพี่
บ่
ทุ่มรถ
อืม
บ่สิลงไปเก็บเอาน้ำรถ รถมั่งหลังอายไปเลยก่อนกัน <laughs> ยันเขาว่าซัวแท้คือว่าเบิ่งขุม <laughs> เออเอาโอเคเดี๋ยวเขาไปล่าแล้วก่อนเนาะบัดนี้โดยโดย ยังเหลือ อ่าทางบ่บุญพี่น้องเอ๋ยยังบ่ทันได้เมื่อยังมีหมู่อยู่ เนาะ เพราะว่าอ่าเพิ่น มาแต่เบียกอยู่สวรรค์พุ่นแหละพี่น้องเอ๋ย อันนี้เอ้ยเราเฮ็ดหยังใส่จิโร่บ่บัดนี้
โดย
เฮ็ด
กิโล
กินแรงบ่
โดยไปสิแกงจักบวบจักหน่อยกินนะเพิ่นเอาบวบให้วาดนี่แหละ
โดย อ่า
ไอ้แกงแกงเอ้ยเหลียวเห็นกิโลหลายก็กิโลในเดินนะ
โดย
แต่มันเลิกกิโลมันได้จำนี่แหละ
โดยโดย
อืม แซ่บได้แกงกิโลเต็มตัว ยังลูกยังน้องฮะ
<laughs>
อย่าไปหยอกน้องเลยน้องยัง
อย่าหยอกกันเด้ออย่าหยอกกันเด้
น้องยังคิดฮอดเฒ่าอ่ะ
อ เล่นน้ำกันเนาะ
เฒ่าเพิ่นเมื่อปลาแล้วยัง
โดย เออเฮ็ดได้กินขวบบ่คือป่น
หาย คั่วคั่วแล้วแกงใส่กระหมกบวบ
อื มคักเลยนะเนาะ
ใส่ผักกระแยงมันก็หอมกุ้งเลย้
โอ คัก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 จ้ะ จัดไปจัดไป
แกงรอได้ใส่ขี้กัน
<laughs> โดยอ้าอย่าหยอกกันเด้อน้องนุ้ยเด้อ อ่าเอาโอเคซะเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปโลดซะเนาะ
โอ้ย
อ่าโดยไปซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ่อยาวขอ อ่าปิดท้ายลงด้วยก่อนคลิปก่อนบาดเนาะไก่แล้วก็หยาบหยาบอยู่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่มันเริ่มเคิงพี่น้องเอ้ย เพื่อนซานเพิ่นเนาะ อ้าวจังใดก็บ่ยาวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดกุศลสุคนเด้อพี่น้องเด้อที่ เข้ามาติดตาม ทุกๆเคสที่ในการช่วยเหลือที่นำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ยังเข้ามา สนับสนุน จังใดก็บ่ยาวบ่มีอ่าอิหยังตอบแทนก็มีแต่คำ อวยพรขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางใดก็ ขอบบุญขอบคุณ เบิดคู่สู่สุคนถ้าสำหรับมื้อนี้เนาะภาพบ่งามหูงามตาบ่ยาวเฮ็ดหยังบ่ถูกบ่ต้องขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องไปพบไปพ้อกับบ่ยาวในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สุคน